สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากับ How to หนีบผมยังไงนะคะ ให้มัน ปัง ปังปริลุงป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 ุงอุ้ยพังแล้วตอนนี้ <laughs> พังแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทรงที่หนึ่งกันเลยจ้า
你不要生气，快看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小气，摸摸你的良心，强大的占有欲，慢慢的足印，别这么小气。
不懂，我还是不懂。越来越喜欢你，我就会变得像个女生。胡思乱想的我，你对我太高冷，缺少沟通，没在心里看着坏生。倔强，谁比谁倔强？我是个男生，是我的错，不该总是这样。只一在乎对方，才像小孩一样，像小鸡鬼要强。
你不要生气，看看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小气，摸摸你的良心，强大的占有欲，慢慢的足印。你不要生气，快看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小气，摸摸你的良心。
จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับสีทรงผมใช่ไหมสีทรงผมกันเลยนะคะ เป็นทรงผมที่ทำง่ายมากๆนะคะ แค่มีกิฟตัวเดียวนะคะ ทุกคนก็สามารถจะทำผมกันได้เลย แล้วทรงนี้ก็คือมันเป็นทรงที่แบบว่า เอ่อทำไปไหนก็ได้ แล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาติฝุดๆไปเลยนะคะ ดูไม่ได้ตั้งใจคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์อะตรง ตรงเอ่มถ้าเราเล่นโทรศัพท์มันก็จะอยู่ตรง ด้านซ้าย กดไลค์ด้านซ้ายนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย นี่นะคะสีผมใหม่ ยังไม่ได้สระผมเลย สวยมาก บุ้ย